อืม เขาว่าจริงไหมที่ว่านกกระแตแต้วแวดเนี่ย เวลามันนอนอ่ะ มันจะมีหมอนไว้หนุนนอน เนี่ยเห็นมีอยู่แม่หนึ่งแม่นกกระแตแต้วแวด น่าจะฟักฟักไข่ ไหนวะไปไหนละ มองพรางตัวแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ โน่น มันก็ร้องดู ลองไปดูดิ ว่าเขาจะมีหมอนจริงไหม อย่างที่เขาลงคลิปเขาพูดกันไว้ ใหญ่ไปมั้ง ไหนวะ เดินหนีไปละ ไหนขอดูหน่อย นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่ขี้แตกอีก นี่ตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ที่ไข่อยู่ อ้าว ขอดูหน่อย ไม่ทำอะไรหรอก มีไหม โอ้ไข่ใหญ่มากเลย โอ้โห ตายห่าแล้วหินเยอะแยะอันไหนมันหนุนนอนเนี่ย เราไม่เห็นมันนอนนะเราเห็นมันกกไข่อยู่ หืม อ่ะ โอ้โหไข่ใหญ่มากเลย ขอไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ย อืม ไหนสังเกตดูดิอันไหนอันไหนเอาไว้หนุนนอนวะ อันไหนอันไหน มีอันนี้แล้วมั้ง สีต่างจากเขา เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอ้ ไม่ใช่หรอก เห็นมีอยู่รังเดียวนะในไร่เนี่ย กลางคืนจะเยอะมากเลยในไร่อ้อยก็จะเยอะ